หลายๆ คนเนี่ยอยากจะได้โทรศัพท์มือถือในสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านโทรศัพท์มือถือ gaming หรือแม้แต่ในเรื่องของด้านโทรศัพท์มือถือที่เน้นเรื่องของกล้องถ่ายรูป ทุกอย่างทุกคนต้องการอย่างงู้นต้องการอย่างนี้ processor ต้องแบบนั้น processor ต้องแบบนี้ วันนี้ผมมีโทรศัพท์มือถือ Poco X3 NFC ตัวนี้ที่เขานิยามว่านี่แหละคือสร้างจากสิ่งที่คุณต้องการ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านนะครับ กลับมาเจอผมเหมือนเดิมนะนบ Extreme IT วันนี้ผมได้รับโทรศัพท์ที่เรียกได้ว่าทุกๆคนเนี่ยรอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับ กับเจ้า Poco X3 NFC จากทาง Xiaomi นะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือที่ออกแบบมาสร้างจากสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับ เพราะเวลาทุกครั้งเนี่ยที่มีproduct ตัวหนึ่งออกมาเนี่ยทุกคนก็จะบ่น เอ๊ะทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้ทำไมมันไม่เป็นอย่างนั้นทำไมมันเป็นอย่างโน้น ตัวนี้ครับเขาก็เลยสร้างมาจากสิ่งที่ทุกคนต้องการจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ performance ดีไซน์เรื่องของกล้องแล้วก็ everything ต่างๆนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงกันเยอะแยะเนี่ย เรามาแกะกล่องดูตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ โดยกล่องเขาเนี่ยจะเป็นกล่องตัวสีดำๆนะครับ แล้วก็มีโลโก้ที่หน้ากล่องว่า Poco X3 NFC นะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือที่หน้าตารูปแบบแพ็กเกจเนี่ยก็เหมือนทั่วๆไปนะครับ ดีไซน์ต่างๆนะครับ แต่ตูดกล่องตรงนี้ครับ ถ้าเรามาดูดีๆ มี High Res Audio ด้วยนะครับ เป็นตัว RAM หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ สี Shadow Gray นี่สีสันสวยงามนะครับ ก็แกะกล่องกรีดกล่องออกมากันเลยนะครับ เปิดกล่องออกมาปั๊บเราก็จะเจอกับตัว Poco สีเหลืองนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนกับกล่องชุดคู่มือต่างๆ อีกหนึ่งชั้นนะครับ ถ้าเราเปิดออกมาก็จะเจอกับตัวในส่วนของตัวที่ดันซิมที่ถอดซิมนะครับ แล้วก็มีตัวเคสซิลิโคนใสมาให้ด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อตัวเคสต่างๆ หาแยกนะครับ บางทีมันหายากก็ไม่ต้องหามีแถมมาให้ภายในกล่องนะครับ แล้วก็ด้านในครับมีตัวโทรศัพท์มือถือ หนึ่ง เครื่องนะครับ เป็นตัว Poco X3 NFC ตัวนี้มาพร้อมกับตัว processor ที่เป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดสามสอง จี ความเร็วเรียกว่า สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ Octa Core เลยทีเดียว หน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ Dot Display เล็กมาก แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Screen นะครับ เรียกว่า touch กันได้แบบลื่นๆ หกสิบสี่ ล้าน แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์และก็รองรับ fast charge แบบ สามสิบสาม วัตต์ด้วยนั่นเองนะครับ เท่านั้นยังไม่พอภายในกล่องครับ มีอุปกรณ์ที่เรียกว่าซื้อมือถือมาก็ต้องชาร์จแบตก็มีแถมมาให้นะครับ ตัวนี้มีตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นแบบ fast charge ไม่ต้องไปหาซื้อระบบ fast charge แยกนะครับ แถมให้เลยมีโลโก้ Xiaomi เอาไว้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ fast charge พร้อมกับตัวสายชาร์จที่เป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ Type A to Type C นะครับ เพราะว่าตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเขามาเป็นแบบ Type A นั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวของที่อยู่ภายในกล่องตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือโทรศัพท์มือถือเจ้า Poco X สาม NFC นั่นเองนะครับ แกะเครื่องออกมาดูนิดนึง โอ้โห ดูเผยโฉมบอกได้เลยว่า แค่ฝาหลังความสวยงามก็กินขาดแล้วนะครับ มีโลโก้ Poco เอาไว้ด้วย และอย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับว่า Poco Phone เครื่องนี้เนี่ยมันคือโทรศัพท์มือถือที่สร้างจากสิ่งที่ทุกคนต้องการจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านดีไซน์นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของด้านดีไซน์เรามาดูเรื่องของดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ เรื่องของตัวดีไซน์นะครับ วันนี้ผมได้รับมาเป็นตัวสี Shadow Gray นะครับผมด้านหลังมีเขียนเอาไว้เลยว่า Poco นะครับเป็นชื่อรุ่น แล้วก็มีกล้องอยู่ทางด้านหลังนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีกล้อง หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวไฟแฟลชแล้วก็พวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ Design by Poco นะครับ หกสิบสี่ ล้าน เอ ไอ Super Camera นะครับ ตัวกล้องเนี่ยมีตัวฟังก์ชัน เอ ไอ มาด้วยดีไซน์ตัวนี้มันจะเป็นดีไซน์แบบโค้งมน ทรี ดี นะครับ เรียกว่าสวยเซ็กซี่ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องผ่านมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสาม นะครับ สามารถป้องกันฝุ่นและละอองน้ำได้นะครับ ตัวเครื่องมีรูเสียบหูฟัง ยู เอส บี Type C แล้วก็ในส่วนของตัวลำโพงด้านล่างตรงนี้มีครบทั้งหมดนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้จะมีรูในส่วนของการติดตั้งซิมการ์ดนะครับ ด้านบนก็จะมีพวกไมค์ตัดเสียงรบกวนอะไรต่างๆ แล้วก็ด้านขวามือตรงนี้จะมีปุ่มปรับ volume เพิ่มลดเสียงได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสแกน Fingerprint เนี่ยเขาจะอยู่ในส่วนของตัวปุ่ม power เปิดปิดเครื่องนะครับ สามารถสแกน Fingerprint ที่ตรงนี้ได้ด้วย ก็เรียกว่าตัวดีไซน์ทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ วัสดุต่างๆที่ผมรู้สึกเลยสำหรับโทรศัพท์เครื่องนี้คือแน่นมากนะครับ งานประกอบคือดีนะครับ วัสดุดูหนาดูแข็งแรงดีนะครับ คือแบบไม่ได้จับแล้วมันรู้สึกกองแกงรู้สึกว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่คุณต้องการอย่างแน่นอนครับ และอีกเรื่องหนึ่งโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้เวลาเราจะซื้อทีเนี่ยไม่ได้ดูอย่างเดียวว่าเฮ้ยมันเสียงดีไหมคุยโทรศัพท์อะไรได้ยังไงนะครับ แต่มันต้องเป็นประสิทธิภาพที่คุณต้องตามหาถูกต้องไหมครับ โดยโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับเขามาพร้อมกับตัว processor หรือตัว ซี พี ยู ที่เป็นจากทาง Qualcomm Snapdragon ในรหัส เจ็ดสามสอง นะครับ ตัว เจ็ดสามสอง เนี่ยมันแรงกว่าตัว Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ แล้วก็ Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ นะครับ ให้ประสิทธิภาพที่สูงกว่า และก็ยังมาพร้อมกับชุดระบายความร้อนที่มีท่อการระบายความร้อนเนี่ยใหญ่กว่าเดิม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ โดยจะเป็นเทคโนโลยี Liquid Cool Tech หนึ่งจุดศูนย์ Plus นะครับ ก็สามารถระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ในส่วนของสเปค แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เรียกว่าใช้งานได้เพียงพอแน่นอนกับเจ้า Poco ตัวนี้นะครับ และแน่นอนถ้าสเปคมันดีดีไซน์มันสวยแต่หน้าจอของเครื่องนี้มันห่วยเนี่ยก็คงจะไม่มีใครอยากจะใช้งานถูกต้องไหมครับ โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับบอกได้เลยว่าหน้าจอเนี่ยให้สีสันมาเรียกว่าสดสวยงามมาก อันนี้ผมลองเพิ่มแสงให้ดูเรียบร้อยนะครับ มองจากกล้องไกลๆก็ยังได้แสงที่ชัดเจน อันนี้ยังเปิด brightness ไม่สุดขนาดห้องผมเนี่ยบอกได้เลยว่าแสงสว่างมากๆ มันยังสู้แสงได้แบบสบายๆนะครับ ตัวหน้าจอเขามาขนาดที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วด้วยกันนะครับ มีความพิเศษในเรื่องของอัตรา refresh rate ปกติเนี่ยเราเล่นคอมเกมคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อะไรต่างๆใช่ไหมหน้าจอโทรศัพท์มือถือทั่วไปก็ หกสิบ เฮิร์ตซ์ตามปกติ แต่พอมาเป็นแบบสิ่งที่หลายๆคนต้องการก็คือหน้าจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตัวนี้ให้หน้าจอ refresh rate มาสูงมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว touch screen เนี่ยให้มาที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันถือว่าเป็นสเปคที่โหด มากๆ เรียกว่าการกดหน้าจอ skill อะไรต่างๆ เวลาเราอยากปล่อย skill อะไรต่างๆเนี่ยในการเล่นเกมเนี่ยบอกเลยว่าตอบสนองได้ดีนะครับ เหมือนอารมณ์เล่นเกมคอมพิวเตอร์หน้าจอเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญโทรศัพท์มือถือก็เช่นเดียวกันนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือกล้องหน้าตัวนี้เขามีการซ่อนเอาไว้ที่ดีมากนะครับ เป็น dot display ที่เล็กมากเล็กเพียงขนาด สามจุดแปดมิลลิเมตรเท่านั้นทำให้ดูเนี่ยดูไกลๆคือแบบมองไม่เห็นเลยว่ามันมีกล้องหน้านะครับ คือดูแบบกลืนไปกับหน้าจอโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้จริงๆ โดยวัสดุของการทำหน้าจอตัวนี้นะครับเขาจะเป็นแบบตัว Gorilla Glass ห้า นะครับ ดังนั้นให้ความแข็งแรงบางครั้งเกิดอาการแบบอุบัติเหตุตกอะไรบางครั้งเนี่ยก็เรียกว่าทนทานแน่นอนแล้วก็กันรอยขีดข่วนอย่างดี เรื่องของความละเอียดนะครับ หน้าจอตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดสิบ เป็นขนาดแบบ Full เอช ดี Plus นะครับ หน้าจอเต็มเต็มตาแน่นอนนะครับ อัตรา refresh rate ดี การ touch screen ลื่นบอกได้เลยว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องการสำหรับหน้าจอโทรศัพท์มือถือสักหนึ่งเครื่อง แน่นอน เรื่องของคอเกมแน่นอนสายอย่างเราๆนะครับ เรื่องการเล่นเกมเนี่ยมันคือชีวิตจิตใจของเราอยู่แล้วนะครับ การ touch screen คือไม่หงุดหงิดบางครั้งเวลาเราเล่นเล่นเกม เล่น พี บี เล่นอะไรต่างๆเนี่ยเล่น พับ จี นะครับเลื่อนแล้วมันรู้สึกแบบติดติดๆไม่ไปบ้างแหละนู่นนี้อะไรอย่างนี้บ้างแหละ มันหงุดหงิดนะครับ ตัวนี้ให้อัตราการตอบสนองแบบ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Screen Sampling Range นะครับผมถือว่าให้มาโหดมากๆสำหรับเทคโนโลยี ตัวนี้คือกด skill ปุ๊บเนี่ย skill ปล่อยออกไปทันที และยังมีในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับที่ให้ความจุมาถึง ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์นะครับตรงนี้ก็คือสามารถใช้งานยาวๆได้ทั้งวัน แต่ถ้าสมมติคุณเป็นคอเกมตัวจริง แบตเท่าไหร่ก็ใหญ่ไม่เพียงพอ มีระบบ fast charge มาให้นะครับรองรับสูงสุดถึง สามสิบสาม วัตต์ ชาร์จแบตจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเต็มได้แบบสบายๆ ภายใน หกสิบห้า นาทีเท่านั้นเรียกว่าชั่วโมงเดียวแบตเต็มสามารถออกนอกบ้านไปทำงานอย่างอื่น หรือเอาไปเล่นเกมต่อก็ได้นะครับ และก็ยังมีในเรื่องของระบบเสียง แน่นอนคอเกมระบบเสียงต้องเต็มด้านหลังกล่องตูดกล่องเขาเขียนไปแล้วว่า High Res Audio ระบบเสียงรองรับแบบ High Res ตัวลำโพงมาเป็นแบบ Dual Speaker Stereo นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวแกนกันสั่นที่เป็นแกนแนว Z นะครับทำให้การสั่นของโทรศัพท์เครื่องนี้เวลาเล่นเกมเนี่ยมันดูแบบมันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของเสียงเนี่ยได้คุณภาพที่ดีแน่นอน และก็ยังมีโหมดเกมเทอร์โบด้วยนะครับ ที่เรียกว่าสามารถช่วยลด service ต่างๆ ลด service อื่นๆ เพิ่ม frame rate ในการเล่นเกม ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่นี่แหละสมาร์ทโฟน gaming ที่คุณต้องการจริงๆนะครับ เพราะว่าสเปคเขาให้มาโหดมากแล้วก็ดีมากๆ แรงมากๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เรียกได้ว่าทุกคนรีวิว ทุกคนซื้อโทรศัพท์มือถือต้องดูกัน ไม่ใช่ว่าฟังเสียงชัดไม่ว่าว่าพูดคุยเสียงดีโอเค ตัดเสียงรอบข้างได้ดี แต่มันคือเจ้านี่ครับ นั่นก็คือเรื่องของกล้องนะครับ โทรศัพท์มือถือ Poco ตัวนี้นะครับ ให้กล้องมาความละเอียดที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล โอ้โห เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือเลิกคุยกันหลักล้านแล้วนะครับ ไปหลัก สิบ ล้านกันแล้ว หกสิบสี่ ล้านพิกเซลแล้วนะครับ เป็นแบบ normal lens นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ยังมีเลนส์แบบ ultra wide นะครับ สามารถเก็บภาพแบบมุมมองกว้างๆได้ หรือว่าการถ่ายแบบโหมดบุคคล หรือว่าภาพ portrait หน้าชัดหลังเบลอตัวนี้สามารถเก็บได้ทุกอย่างจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเป็นลำดับให้ละกันเป็นภาพที่ถ่ายโหมดปกตินะครับ ถ่ายรูปต้นไม้ดูสวยงามนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราอยากฉากละลายหลังเนี่ย ก็ใช้โหมด portrait นะครับ ถ่ายต้นไม้ออกมาเนี่ยชัดสวยงามแล้วก็ฉากหลัง สบายๆ ดูเบลอสวยงามนะครับ หรือว่าเลนส์ครับ ทั้ง สาม ระยะครับ อันนี้เป็นเลนส์ ultra wide ครับ แล้วก็เป็นเลนส์ normal ครับ แล้วก็เป็นเลนส์ tele เลนส์ซูมนะครับ และสุดท้ายผมจะเสริมให้อีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวการซูมแบบดิจิตอล สิบ เอ็กซ์ นะครับ ก็ สิบ เอ็กซ์ ถ้าพูดกันตามตรงรายละเอียดอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่ก็ถือว่ายังพอถ่ายเก็บภาพได้อยู่พอสมควรครับผม พูดไปถึงเรื่องของการถ่ายภาพกันไปเยอะ บอกได้เลยว่ากล้องด้านหลังตัวนี้นะครับ มันสามารถถ่ายวิดีโอได้ถึงความละเอียดแบบ โฟร์ เค และยังสามารถถ่าย slow motion ได้สูงสุดถึง เก้าร้อยหกสิบ เฟรมนะครับ เรียกได้ว่าตอบสนองคนที่แบบอยากจะเก็บคอนเทนต์วิดีโออยากจะถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้เนี่ยได้แบบสบายๆนะครับ และในเรื่องของตัวกล้องหน้าครับ ตัวนี้กล้องหน้าไม่ได้ไก่กาหลักล้านหน่วยนะครับ แต่ตัวนี้ให้มาถึง ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ เรียกว่าสามารถถ่ายได้แบบสวยงามดีๆ ผมลองเซลฟี่เล่นๆโป๊ะโอ้โห กล้องโทรศัพท์มือถือนี่สาวๆก็ถูกใจอย่างแน่นอนถ่ายออกมาหน้าผมนี่แบบเนียนกิ้งนี่เป็นวันที่มีหนวดเท่านี้นะครับ แต่ถ่ายรูปออกมาได้ประมาณนี้ แต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่าเฮ้ยแล้วมันถ่ายหน้าชัดหลังเบลอที่กล้องหน้าแล้วหรือเปล่าโป๊ะนี่สวยทันตานะครับ ด้านหน้าเรียกว่าชัดแจ๋วด้านหลังเรียกว่าเบลอสวยงามละลายนะครับผมที่มันทำได้แบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวกล้องของตัว Poco Phone เครื่องนี้เนี่ยมันมี เอ ไอ Camera นะครับทำให้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีอ่าก็ถือว่ากล้องหน้าก็สุดกล้องหลังก็สุดนะครับ แต่มีอีกหนึ่งสิ่งที่เพื่อนๆยังไม่เห็นนั่นก็คือโหมดการถ่ายวิดีโอ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ว่าวิดีโอเสียงการถ่าย slow motion ดีแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันครับ
วิดีโอนะครับผมจะลองทดสอบกล้องหน้าในห้องนะครับก็เป็นบ้านเลยเราจะไม่ทดสอบด้านนอกบ้านนะครับเนื่องจากว่าถ้าด้านนอกบ้านเนี่ยแสงมันเยอะยังไงมันก็ชัดอยู่แล้วใช่ไหมเราก็มาลองดูแสงภายในห้องหรือว่าแสงภายในบ้านกันดูนะครับก็อันนี้เป็นบ้านหลังหนึ่งนี่ประมาณนี้ครับนี่นี่นี่ก็ ภาพที่ทำออกมาได้แสงที่ทำออกมาได้ส่วนเสียงที่ได้ยินก็คือเสียงจากโทรศัพท์เจ้า Poco ตัวนี้เลยนะครับผมก็เดินถือถ่ายสบายๆนะครับไม่ได้แบบเน้นว่าเฮ้ยต้องนิ่งอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าสมมติคุณถือนิ่งๆแล้วก็เลื่อนมันก็ได้แสงประมาณนี้ครับถือว่าทำในที่แสงน้อยกับกล้องหน้าได้ค่อนข้างดีเลย ลองดูในส่วนของกล้องหลังบ้างนะครับผมอันนี้ผมขอเป็นคนถือถ่ายเองแล้วกันนะครับวันนี้ไม่มีตากล้องมาก็ถ่ายในสภาวะแสงที่ไม่ได้เยอะมากนะครับเป็นแสงที่อยู่ในห้องภายในบ้านก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นการเดินถือถ่ายแบบไม่มีกิมบอล เสียงที่ได้ยินประมาณนี้เลยครับนี่ภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ นี่เลย ถ่ายง่ายๆเห็นไหมครับถือมือถือเครื่องเดียวแล้วก็ถ่ายนะครับเดินให้ดูแสงในห้องก็ไม่ได้สว่างมากครับแต่ก็ได้ความละเอียดที่คมชัดส่วนเรื่องเสียงก็ลองฟังกันดูเองผมไม่มั่นใจว่าเป็นอย่างไรครับ ถือว่าโอเคนะ สามารถซูมแบบเรียลไทม์ได้ด้วย นี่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  เราสามารถซูมได้นะครับ เห็นไหม แล้วก็ซูมเอาออกมาได้ การซูมเขาจะไม่ใช่เป็นแบบการกระชากนะครับ จะเป็นแบบค่อยๆถอย ค่อยๆซูม ค่อยๆซูมเอาซูมอินออกมานะครับผมก็คือเหมือนกับค่อยๆบิดเลนส์ซูมอ่ะอันนี้เราก็จะค่อยๆลากเข้าไปเข้าไปก็ได้นะครับ เป็นการกดค้างเอาไว้ก็จะค่อยๆ เป็นการซูมไหลเข้าไปดู smooth ดูไม่ขัดตานะครับ ก็เล่นมิติการเล่นกล้องได้อีกรูปแบบหนึ่ง สำหรับอันนี้มาลองถ่ายในที่แสงเยอะกันดูนะครับ ก็เป็นกลางแจ้งช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ก็ไม่ได้แดดจัดอันนี้ใช้มือถือถ่ายเหมือนเดิมเลยครับ ก็เรื่องของระบบกันสั่นมีแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ถ่ายได้ถือว่าโอเค เรื่องของเสียงตามที่ได้ยินครับ รายละเอียดภาพ เก็บได้ครบตามนี้นะครับ แล้วก็ระบบซูมเหมือนเดิมครับ สามารถซูมได้แบบ smooth smooth นี้ผมจะใช้กล้องซูมเข้าไป นี่ก็เรียกว่าซูมแบบ smooth นะครับ รายละเอียดอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งส่งท้ายดูนิดนึง อันนี้วิ่งนะครับ วิ่งแบบวิ่งเลยแหละ ประมาณนี้ครับ อ่ะ อันนี้ลองดูทดสอบกล้องหน้านะครับผมก็อารมณ์เหมือนกับไลฟ์ Facebook นะครับ Facebook Live เราก็จะถ่ายล็อกนี้ใช่ไหมเวลาเดินนะ เฮ้ย ว่าไงเพื่อน อ่ะ ก็ดูมุมดูภาพต่างๆนะครับ อันนี้คือจากโทรศัพท์มือถือเครื่องที่แบบ ไม่ถึงหมื่น เสียงที่ได้ก็เท่านี้เลย ผมลองฟังเสียงแล้ว ตอนแรกผมยังไม่ได้ลองฟังเสียง อันนี้ลองฟังเสียงแล้วคือแบบเสียงดีมาก แล้วก็ภาพเก็บรายละเอียดได้สวยงาม ตอนแรกที่เราถ่ายกันในบ้านเนี่ยก็ รายละเอียดได้เยอะแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้คือรายละเอียดดีมากแบบ อือหือ เห็นหนวดหมดครบทุกเส้นครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องหน้าของตัว Poco X3
ก็เห็นไปแล้วใช่ไหมครับกับวิดีโอที่ผมไปถ่ายมาเสียงที่ทุกคนได้ยินนะครับผมก็เป็นเสียงจากตัวนี้เลย แล้วก็ผมใช้มือถือถ่ายนะครับไม่ได้ใช้ gimbal ทั้งนั้นก็กันสั่นได้อยู่ในระดับที่ทุกคนเห็นนะครับ ต่อมาครับแหมพูดกันไปเยอะว่าเล่นเกมได้ดี ไปลองดูการทดสอบการเล่นเกมดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรไปครับ
ใจ ใจสองเรา ครองครอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมลายไป เราซึ้งกัน มั่นหรือไทย ไม่มีใครรู้ใจ เท่าเรา
Something about that glory just always seemed to bore me. 'Cause only those I really love will ever really know.
ก็เรื่องของการเล่นเกมน่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอการ touch screen ต่างๆเนี่ย เจ้า Pocophone X3 เครื่องนี้คือตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีมากๆ และก็อีกสิ่งหนึ่งสุดท้ายครับ ในเรื่องของ ยู ไอ หรือว่าเรื่องของระบบปฏิบัติการ ตัวนี้เนี่ยรันอยู่บน Android สิบ นะครับผม แล้วก็ทาง Xiaomi เนี่ยได้นำมาพัฒนาต่อนะครับ เป็นตัว เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการล่าสุดของทาง Xiaomi นั่นเองนะครับ โดยประสบการณ์การใช้งานของผมนะครับ อย่างแรกเลยอย่างเรื่องของความลื่นไหลความเร็วการเข้าโหมดกล้องบางทีผมต้องการปลดล็อกปุ๊บเข้าโหมดกล้องปั๊บนี่เปิดพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับอ่ะให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งกดปลดล็อกกดปัดปื๊ดนี่กล้องมาทันที คือโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นอกจากที่มันแบบไวมากๆนะครับ แล้วก็การ touch screen เนี่ยมันไปรวดเร็วก็คือมันแม่นมากเห็นไหมคือกด touch ไปแบบแทบไม่ได้มองไม่ได้เล็งเนี่ยก็ไปได้ทันทีนะครับ กล้องก็ซูมชัดไปไวต่างๆ มันสามารถเก็บช็อตต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าแจ่มมากสำหรับโทรศัพท์เจ้า Poco Phone เครื่องนี้คือโทรศัพท์ที่สร้างจากสิ่งที่ทุกคนต้องการจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติใครสนใจนะครับ ก็ไปลองหาซื้อกันดูได้นะครับ จะมีทั้งในส่วนของทาง Lazada Shopee หรือว่าในแอป JD Central นะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อไว้ได้ ถ้าผมมีลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างใต้ description ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ฟังกันไปตั้งเยอะแล้วมันคือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่นี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องการมาเยอะแยะ แล้วราคาล่ะ ถ้าสมมติทุกอย่างมันดีหมดแต่ราคาแพงเราก็คงจะไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ทาง Xiaomi จัดมาให้กับ Poco X3 ในราคาแบบเบาๆ สบายๆ ครับ ตัว หกสิบสี่ กิกราคาเปิดตัวมาที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และก็ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าคุณอยากได้แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แต่มีตังค์อยู่ประมาณแบบ เจ็ดพัน ทำอย่างไร มีราคาพิเศษแบบ Early Bird ครับ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก จะเหลือเพียง เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และตัว หกสิบสี่ กิก จะเหลือเพียง หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรียกได้ว่าถ้าสมมุติใครดูรีวิวแล้วดูสเปคแล้วและลองหาข้อมูลเพิ่มเติมและชอบนะครับ รีบไปจัดกัน เพราะว่ามันได้ราคาที่โคตรคุ้มโดยเฉพาะตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ลดลงมาเกือบพันหนึ่งเลยทีเดียวครับผม พิเศษสุดมี่ฝากมาให้นิดนึงนะครับ กับเครื่องฟอกอากาศ Air Perfu สาม ซี ตัวนี้เขาออกรุ่นใหม่มา ไส้กรองเนี่ยเขาเรียกว่าดักจับควันฝุ่นได้ที่มีขนาดเล็ก ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็เขาสามารถฟอกอากาศได้แบบพื้นที่ใหญ่ถึง สามสิบแปด ตารางเมตร ราคาเพียง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอตัวนี้ยังสามารถใช้งานผ่านพวก Google Assistant หรือว่า Amazon Alexa แอปพลิเคชันอื่นๆต่างๆ หรือ Mi Home ได้ด้วยครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันใครที่สนใจอยากจะได้ก็ไปสั่งซื้อกันดูนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ